วิ่งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการระดมทุนเพื่อไปช่วยเหลือในอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งดิฉันเนี่ยก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะได้รับเชิญไปงานวิ่งดังกล่าวก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนในบริเวณโดยรอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเขตปทุมวันเขตเคียงข้าง หรือว่าเขตคลองเตยเขตวัฒนานะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครนะคะมาร่วมกันในงานระดมทุนครั้งนี้นะคะ
ได้ครับก็ขอชวนไปร่วมกันวิ่งนะครับ CMC Run นะครับมาร่วมกันสนับสนุนนะครับร่วมระดมทุนสนับสนุนการทำห้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็จะร่วมสมทบทุนตรงนั้นนะครับ
การจัดงานครั้งนี้นะคะเป็นการแสดงถึงพลังของการมีส่วนร่วมของภาครัฐและภาคประชาชนภาคสังคมภาคเอกชนที่ร่วมกันสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นด้วยการร่วมกันซื้อบริจาคอุปกรณ์ผ่าตัดพวกเราได้ร่วมกันทำสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นในสังคมและการมีส่วนร่วมในครั้งนี้มันจะแสดงให้เห็นถึงหรือเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ดีงามต่อไปในอนาคตค่ะ